อาจุงกาแมวบางปนเรื่องเรียนนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมนะครับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนวันนี้ก็เปิดมาช่องนี้ก็มีแต่ของอร่อยอีกแล้วครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาแซ่บมาจวดนะครับนะวันนี้ก็ เป็นเมนูนี้เลยนะครับ เนี่ยเรียกว่า แกงกะทิหอยจูบนะครับ เนี่ยทุกคนเนี่ย แกงกะทิหอยจูบนะโอ้ย เนี่ยนะครับ เป็นแกงกะทินะวันนี้คงจะได้มาจุ๊บหอยนะครับ โอ้ยแซ่บอีกแล้วนะครับ ทุกคนนะหอมมากเลยนะครับนะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้มยำเครื่องในหมูนะครับนะเครื่องในหมูก็จะมีไส้มีตับนะครับ แล้วก็ มีม้ามนะครับนะ โอเคนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ ทุกคนเนี่ย เรียกว่าน้ำพริกแมงดานะครับนะน้ำพริกแมงดานะครับหอมมากเลย โอ้ยหอมแล้วมีแรงนะครับนะน้ำพริกแมงดาปีกทอง <laughs> ทุกคนนะแล้วก็มีปลาทูด้วยนะครับ เนี่ยทุกคนเนี่ยปลาทูนะครับปลาทูหนึ่งตัวนะครับนะแล้วก็จะมีผักก็จะเป็นผักกระเจี๊ยบนะครับผักกระเจี๊ยบต้มนะครับกระหล่ำปีนะครับ แล้วก็มีแตงกวาด้วยนะครับ ทุกคนนะก็ กับข้าวหลายอย่างเลยนะครับ ทุกคนวันนี้ถ้าหากว่าไม่หมดหรือว่ายังไงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนทุกท่าน ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดกันนะครับ ก็ถามข่าวนะครับแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้างสบายดีนะครับ ทุกคนนะก็ ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับส่วนผมก็สบายดีตามอัตภาพนะครับ ทุกคนมาโอเคนะครับท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวนะตักข้าวมานั่งแซ่บนั่งจวดพร้อมผมเลยนะครับนะทุกคน แซ่บหลาย โอ้วันนี้มีข้าวสวยด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ย แกงหอยจุ๊บเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับทุกคนขออนุญาตนะใช้มือเลยนะครับนะ เนี่ยจุ๊บ อร่อยมาก พริกแมงดา ต้มยำเครื่องในหมูนะครับ ก็ไม่ได้ตัดตูดให้นะครับ ถ้าตัวไหนไม่ได้ตัดตูดนะจุ๊บไม่ออกนะครับทุกคน ก่อนที่เขาจะมาแกงต้องตัดตูดนะครับถึงจะจุ๊บออกนะครับถ้าไม่ตัดตูดออก จุ๊บไม่ออก แซ่บมากนะครับทุกคน ผักกระเจี๊ยบต้มนะครับ จิ้มกับพริกแมงดา ไส้หมูครับ ปลาทูทอด กินกับน้ำพริกแซ่บ
แต่ว่า
ก็ถ้ามีเสียงดังนะครับรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยครับทุกคน ตอนนี้กำลังอร่อยนะครับทุกคน ผักกระเจี๊ยบนะครับ เนื้อแซ่บมากทุกคน ไม่ออกนะครับเสียดายตัวใหญ่มากเลย อร่อยมากทุกคน ดื่มน้ำหน่อยนะครับ แซ่บอร่อยมากครับทุกคน วันนี้นะครับก็พา FC ทุกคนทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆนะครับมากินเรียกว่าแกงกะทิ หอยจุ๊บหรือว่าหอยขมนะครับนะแล้วก็มีต้มยำเครื่องในหมูนะครับแล้วก็มีเป็น น้ำพริก แมงดาหอมๆนะครับแล้วก็ผักแล้วก็มีปลาทูทอดด้วยนะครับอร่อยอย่างนี้เลยครับทุกคน นะก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณเด้อครับนะทุกคนนะก็ท่านใดเข้ามาดูแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับนะฝากช่อง PO เซราะกราวไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ